สวัสดีท่านผู้ชม สบายดีสบายดีตอนสายๆพี่น้อง พายกระต่ายเฮ็ดว่าสิเอาขึ้นไปแกงเถียงหลังนั่น อากาศเริ่มหนาวแล้วพี่น้องสองมื้อแล้วเมื่อวานนี่ก็ลม พอค่ำมาพอแห้งก็หนาว ทั้งลมทั้งอากาศหนาวอากาศเย็นเพราะว่า จะเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วเนาะ ลมลองแล้ว อยู่ในช่วงปลายฝนต้นหนาว ไปหาเฮ็ดมื้อเช้านี่ก็บ่ได้ เดี๋ยวสิลงไปเฝ้าโตงไปยามโตงเนาะ เบิ่งได้พี่น้องข้าวเหลืองเบิดแล้วนี่ ใกล้สิได้เกี่ยวข้าวแล้วเบิ่งแหน่ ลมอากาศเย็นแล้วพี่น้องสังเกตเบิ่ง ลมลอง เนาะแต่กี้น่ะมันลมขึ้น แต่ว่าตอนนี้ลมลอง ข้าวก็เหลืองแล้ว แต่ว่ามื้อนี้ก็บรรยากาศดีบ่แดด มีแสงหน่อยๆเนาะมืดฝนอยู่ จะได้เกี่ยวข้าวแล้ว ข้าวเหลืองแล้ว ลม เริ่มหนาว มื้อนี้ฝนบ่ตกพี่น้องมื้อวานนี่ฝนตกอยู่ รอบเช้าเนาะ ก็พากันไปเอาปลาเบิดมื้อ ปีนี้ก็คือสิได้เกี่ยวข้าวยังน้ำ เป่งบ่แห้งจักเทื่อ อันนี้มันบ่แดดเนาะ คันแม่นแดดเนี่ยข้าวมันแห้งก็สิสุกไว กว่ามันร้อนเนี่ย ลมเย็นๆ เริ่มเข้าสู่ฤดูหนาวแล้ว คันแม่นแดดแห้งบ่ยาก ข้าวก็เหลืองลงโคบๆนี่ ข้าวของยายลี่นี่ มันก็เริ่มสีเหลืองแล้ว เนาะ อันนี้ก็ประมาณอีกจัก คันแม่นแดดอาทิตย์สองอาทิตย์ก็สิได้เกี่ยว มื้อคืนก่อนนะพี่น้องคืนวานเนี่ย เขาเจ้ามันลักปลา อย่างที่บอกไปนั่นล่ะ ตื่นสมาบ่เห็น บ่มีปลาจักโต เมื่อคืนนี่พ่อน้องเมยก็เลยเลยลงไปนอนเฝ้าโตง เนาะมื้อเช้าเราก็ขึ้นมา เดี๋ยวปลาก็ลงอยู่ มื้อเช้านี่ก็อำมาลาลงไปยามโตง ก็ได้อยู่มื้อในป่าพี่น้อง ปล่อยน้ำน่ะมันมันยังบ่ยอมลงเด้ มันยังวิ่งวุดวัดวุดวัดอยู่ ปลาหลายคักปีนี้ เนาะ ตอนแรงวานนี่บ่มีก็หาบขึ้นมา มาก็ปล่อยเบิด มื้อนี้ยายรวยก็ว่าสิตากแห้งปลาอีกอยู่ ก็จักสิเฮ็ดแนวใดไว้ นอกจากเฮ็ดปลาแดก ขังไว้ก็ตาย บ่ค่อยได้กิน ตากแห้งก็มีแต่ตัวน้อยๆ มื้อนี้ว่าสิเอาเห็ดขึ้นไปแกงเที่ยงอยู่เถียงหลังนั่น เนาะก่อนสิขึ้นไปก็สิลงไปแวะเบิ่งโต่งอีกก่อน เพอส่วนใหญ่ช่วงสายๆช่วงแดดๆมื้อนี้พี่น้อง ปลาบืนเห็นบ่ มันยังบ่ได้ตายเด้นี่ อันนี้ปลาคอ มันบืนเพราะน้ำเริ่มอยากแห้งแน่แล้วก็บืน แต่ว่ามันแห้งลมเนี่ยบ่ได้ตายที่นั่นยังดิ้นแดกๆแดกๆอยู่ มันขึ้นมาในลมมันแห้งเนาะ ถ้าไปปล่อยน้ำก็ฟื้นคือเก่า ลูกปลาคอ เดี๋ยวบ่มีจะลองเอาไปปล่อยดู ฟื้นแน่นอน มันในป่าน่ะแถวให้หน้านะ ท่านผู้ชม ขนาดย่างแถวคันแท่นายังเห็นป่า นั่น มันแห้งมันเริ่มฟื้นแล้ว บ่ตายเด้พี่น้อง เดี๋ยวมันค่อยๆฟื้นอยู่ มันแห้ง เนาะพอมันยังดิ้นดิ้นดิ้นอยู่ เดี๋ยวปล่อยเดี๋ยวมันก็ฟื้น ปีนี้ปลาหลายคัก เวลาฝนตก ย่างตามคันแท่นานี่คุบเอาซ้ำนี่ก็พอกินแล้ว อืม ขนาดย่างแถวข้างคันจังซี่นะ ปลาแตกสวดๆอยู่ เขาออกเบิดเต็มทงแล้ว เบิ่งได้พี่น้องลม ลมแฮง ลมเย็น ลมหนาว มาฮอดแล้ว ฮอดเดือนกันยาพฤศจิกา ก็เริ่มหมดฤดูฝนแล้ว แป๊บเดียวผ่านไป เกี่ยวข้าวแล้วก็สิเข้าสู่ฤดูแล้งอีกแล้ว อันหน้าบ่าวหมีผู้ดำก้อนแถวนี่กำลังเหลือง เนาะ สิได้เกี่ยวแล้ว ลมแฮงคัก สังเกตดูลม ทั้งแดดทั้งลมป่าแห้งก็ลงหลาย เบิ่งแน่พี่น้อง ป่าน่ะแนมไปสวดๆอยู่ มันกำลังลงซ่องๆอยู่ เห็นบ่ปลาซิวอ่ะ แต่มันลงมันลงไปข้างในผาอีกเดี๋ยวมันบ่ได้ลงตรง ดูปลาซิวปลาซิวพี่น้อง เดี๋ยวจะซูมให้ดู มันจะเห็นไหม ปลาซิว กำลังลงกับปลาเข็ง หลายคัก มันลงในท่อระบายน้ำเนี่ย แต่มันลงไปมันไปข้างในผาอีกเนี่ย มันเลยบ่ลงฮอดตรง แต่ว่าน้ำในผายนี่ก็ แห้งเด้หน้าแล้ง หลังจากที่เกี่ยวข้าวแล้วประมาณเดือน กุมภาก็เริ่มแห้ง พากันมางมปลาอีกรอบ เป่งน้ำเบิดมือเบิดคืนจักแม่นจักมือแล้วยังบ่แห้งอยู่ เบิ่งแน่น้ำยังไหลหลวดๆเนาะ สาเหตุที่ป่าลงโตงน้ำลงยังมีในโตงอันนี้แหละเป่งน้ำ ถึงว่าฝนสิบ่ตกป่าก็ลงคือเก่า ฮอดยามมันลงน่ะน้ำบ่หลายก็ลง บางเทื่อบ่มีน้ำก็บืนลง เขาน้องเหมยเลี้ยงงัวอยู่พุ่นก็ยายบุญ คันแท้หน้าจนสิขาดน้ำ โตน มีปลาไหม ลมแห้งสำใดจนหลังโตงสิไป พ่อน้องเหมยปล่อยน้ำลงมาเบิดแล้ว เพิ่นย้านมันบ่แห้ง เพื่อน้ำแห้งเข้าสุกพอดี โตงอยู่นี่ก็ใส่ซุปีเนาะ แต่ปลาก็แล้วแต่ปีใดฟ้าฝนดีก็ปลาก็หลาย เดี๋ยวมาดู เห็นบ่พี่น้อง ปลาน่ะแล่นไล่ๆอยู่พุ่น พุ่นเบิ่งแน่ เอารอบนี้ปลาซิวลงหลายเด้อนี่ ท่านผู้ชม พุ่นมันมันแล่นไล่ๆอยู่ เนี่ยปลาซิว นั่นน่ะเห็นบ่ปลาคอน่ะ เดี๋ยวสิเอิ้นน้องเหมยมายกโตงซอย มาเบิ่งป่าพี่น้อง เลี้ยงงัวอยู่พุ่น มาพี่ เลี้ยงงัวกับยายบุญ ไฟก็ยังบ่ดับอยู่เด้ ดังแต่เมื่อคืน มายกโตงซอยแน่ ถังเข้ามาตั้งแต่ฝนตกรอบแรกๆยังบ่ได้เอาขึ้นอยู่เด้พี่น้อง นี่ เอาไว้นี่เลยจนเบิดฤดูหน้าฝนเนาะ เอาถังมาเนี่ย อันนี้เอาตักนะเข้าขึ้นบ่ก็เอาถ้วยนั่น ถ้วยตักปลาซิวลงอยู่ในรอบนี้ปะ ปลาซิวลงหลายอยู่ มื้อเช้านี่ก็อำมาลาลงมาเอารอบหนึ่ง คันแม่นนั่นบ่มานอนเฝ้าก็คือสิเบิดอีกแล้วพี่น้องเขาเจ้าสิมาลักเนาะ เพราะว่าแถวเนี่ยเขาโดนขโมยเบิดป่านั่นนี่ก็มีหน้าเขาเจ้าของเจแหล่อยู่เทิงเนี่ยเขาเจ้าก็ลัก ลักแล้วแล้วเอาแล้วแล้วบ่ฮอดมัดฮอดปากแงงให้ อืม หลายคนสิว่า เอาให้เขากินเนี่ยเป็นหยังป่าหลวงหลายสิหวงเฮ็ดหยังเกาะพะนะ อันที่เขาขโมยไปเขาบ่ได้ขโมยไปกินพี่น้องเขาขโมยไปขาย เออถามว่าผู้ใดมาขโมย อันพวกเด็กยาแถวนี้ล่ะ เขาบ่มีเงินใส่ บ่มีเงินซื้อ เขาก็มาหาลัก ปีที่แล้วนี่ก็ลักมักทุมักแตงยายรวยเอาไปขาย หูฮอดโตมันพุ่นน่ะ เป็นหยังคือหูเห็นติ เห็นเขาลักติบ่ แต่ว่ามีคนมาว่าว่าเขาเอาไปขาย ก็สิหูตัวเขาบ่ได้ปลูก แต่ว่ามีมักแตงมักทั่วไปขาย อันนี้คือกันเนาะ แต่เขาเจ้าบ่ได้มาขอได้พี่น้องเขาเจ้าลากผุ่นป่าเต้นบางแน่ เดี๋ยวเราจะ มาลุ้นกันท่านผู้ชม เดี๋ยวสิไปเขย่าป่าลงก่อน มาลุ้นกันพี่น้อง มันลงไปแล้ว อย่าพามันอยู่ โอ้ยปลาเนี่ยเต็มอยู่ สอดไม่ไป พอใจแล้ว อยู่ใส่เดี๋ยวนี้โอ้ย สอดก็สอดไม่ยังพี่ ปวดป่ายังไม่ได้เบิร์ดอยู่เทิงปวด ว่างอันนี้ เอากิ่งไม้ออก อ้า ป่า ท่านผู้ชม ดุกปลาดุกปลาดุก เอาง่ายมาก ได้อยู่ เดี๋ยวค่อยสิเกาะ มาเบิ่งพี่น้อง เดี๋ยวจะพาไปดู เดี๋ยวมาดูกันท่านผู้ชม ว่าสิได้หลายส่ำใด เนี่ย เอากิ่งไม้ใส่ยันมันเต้นออก พูน่ะอันนี้รอบสายเด้ รอบเช้าก็บ่ฮู้ว่ามาล่าได้หลายบ่ แต่ปลาซิวก็มีอยู่เด้ อุ๊ยปลาดุกก็มี นี่ท่านผู้ชม เนี่ย ส่วนใหญ่มีแต่ปลาเข็งปลาคอกับตัวน้อยรอบนี้เนาะ เบิ่งในพี่น้องอุ๊ยปลาดุกมีอยู่ แต่ว่าตัวบ่ใหญ่ เห็นบ่พี่น้อง ปลานะจ๊ะปลาปลาซิวก็ลงอยู่ครับบ่หลาย นี่ งานอุ้ยปลาดุกปลาดุกสามสี่ตัว ปลาคอ ปลาซิวหน่อยเดียว เนาะ นี่ปลาคอ แต่ว่าปลากินอยู่ซุมื้อพี่น้อง ซ้ำนี่ก็ถือว่าได้หลายเด้ เนาะ ได้เป็นของสองของ มันลงอยู่มันลม มันลมมันแดด เอาตะกร้ามาดูกับเอาถ้วยกับ ถัง อันอันถืองวงมันนี่จับหิวงวงมันนั่น เนี้ยตาก็ไม่ได้ถือลงมา เอาดึงขึ้นนี้มันบวิดน้ำ อุ้ยปลาดุกสิปักมือ สองถ้วย สามถ้วย สี่ถ้วย ห้าถ้วยพี่น้อง หกถ้วย ว้าย เจ็ดถ้วย ตัวน้อยตัวใหญ่ อ้าว หมดแล้ว น้ำก็ไหลซ้ำนี่เนี่ย เดี๋ยวเราจะเทใส่กะละมังให้ดูท่านผู้ชมครับบ่เต้นหนีเบิด อืม ดู อันนี้คือปลานะจ๊ะปลา ลงซุมือช่วงนี้ฝนบ่ตกก็ลงเนาะ ลงบ่ลงก็รอบสุดท้ายแล้ว นี่ ปลาคอก็ส่วนใหญ่ก็ตัวน้อย ปลาเข็งนะซ้ำนี่ก็ขนาดกลาง บ่ใหญ่บ่น้อยเนาะ ผู้ดีปิ้งผู้ดีทอดอยู่ขั้นแบบนี้ใหญ่อยู่ พวกนี้นะก็น้อยเนาะ ตัวใหญ่อยู่มันก็มีรุ่นก่อนรุ่นหลัง ปลานานะจ๊ะ ได้หลายสุรอบเดี๋ยวช่วง เที่ยงช่วงบ่ายก็สิลงมายกอีกรอบเนาะ ถ้าว่าช่วงค่ำๆในแห้งสิลงหลาย ไปเทใส่ถังไว้เมย เดี๋ยวอัน ยังบ่ขึ้นง่าย มันเต้นไปแล้วตัวหนึ่ง เทใส่ถังไว้ ปลาซิวตายแล้ว พี่น้องจ๋ามานี่ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศในเพียงเท่านี้นะจ๊ะ ไปแล้วท่านผู้ชม ขึ้นไปกินข้าวอยู่เถียงพี่น้อง